ไม่ได้กึ่งกลางขา จะโยกตัวไปหน่วงเว้นนี่ ขยับ
แบ่งง่ายของเราไม่กะ
จุดสุดท้ายขยับนิ้วขึ้นไปด้านหน้า พอนิ้วชี้ข้างล่างลงกล้องแล้วเนาะ เนี่ยตะกี้ลงมาอีมันก็ นิ้วชี้ตกกล้องปุ๊บ ขยับนิ้วโป้งขึ้นไปทางหน้าเล็กน้อย เข้าสะบ้าเข่าก่อน ต่อไป กล้องที่มันนิ้วชี้ตกตะกี้หามาเจอครับ เข้ามาก่อน ให้เจอละ แค่นี้บอกย้ายที่ละ ย้ายต้นละเนี่ย เพราะมันจะแกนเหมือนด้วย ขาท่อนล่างนิ้วขนาดกับกระดูกหน้าแข้ง ด้านฝืนกด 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 ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงใต้ตะตุ่มหรือว่า ข้อเท้าใต้ข้อเท้า อันนี้จะเอาข้อท้องก่อน จะเอาเข้ามดลูกกับต้นเนี่ยจบพื้นฐาน
อาจารย์ ผมนี่มาเข้าใจวิธีหาจุดหนึ่งเนี่ย นี่มาเคลียร์เรื่อง อาจารย์ว่า
ถ้าโดย คือโดยด้วยสายตาเนาะ
จุดหนึ่ง
แต่เอาตา เอาต้นรักแร้เนี่ยมันก็
นี่ไง
ต้นรักแร้เนี่ย ก็เอาง่ายๆก็คือ สีข้างอ่ะ
ที่ข้างว่าเนาะ
เอาขี้ข้างว่าเนี่ยแต่เอาต้นรักแร้เนี่ยลงมาเนี่ยมันก็
ครับ
เอาง่ายๆมันก็จะซื่อหรือว่าคนเสื้อมันพอดีเนาะ
ครับ
มันก็ซื่อจากเคปเสื้อเนี่ย แล้วเนี่ยเอาหัวเข่าเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเนาะ
หัวเข้าแนวไหนครับ
กระดูกหัวเข่ากระดูก
ตรงนี้เลย
สมมติเนี่ย78มันก็จะบวกนี่
ตอนแรกเมื่อกี้ผมก็อยู่กลางหน้าสามผมเข้าใจ
บ่เอาบ่ได้กลางเอาหัวกระดูกเข่าเลยแต่บ่เอากล้ามเนื้อขานะเพราะว่าบางคนด้วยสรีระมันแบบเพราะว่าฉะนั้น เอาง่ายๆ ถ้าเป็นนอนหงาย รถหงาย มันก็จะกลายเป็นเส้นหนึ่งของขาด้านนอก
อ๋อเอาแนวนี้เลยกันเนาะแนวมุมหัวเข่าเลยเนาะ
เนี่ย
โอเค
ข้างสะบ้าเข่าเนี่ยก็ถ้าเป็นนวดนอนหงายเนี่ย
อ๋อเอาแน
เส้นเนี่ย
วนี้ไปตั้งแนวข้าง
แต่พอมันมาขึ้นตำบลมันก็จะกลายเป็นเหมือนว่าเบี้ยวขึ้นมาหาก้นเพะ สูงสุดเพมันได้ซื่อกระดูกหัวนี้นะ เนี่ยแต่เอาเส้นเนี่ย เป็นหลัก
แล้วผมเข้าใจผิด
ก็จะคิดว่าอย่างไรกึ่งกลางที่ตะแคงมา
เมมโมรี่เก่าผมนี่มันเป็นยังไงผมเอาเนี่ย เอาการหาว่าเนี่ย
โลกนี้เนี่ยบูลลี่
เอาว่าเนี่ย ว่าไอ้เนี่ย เอานี่เลย
อันนี้มันก็จะ ไปถึง จุดที่สาม
ที่สาม
มันจะเกือบถึงจุดที่สามแล้วถ้าสมมติว่าตัวเอากลางขาเองมันก็ ลองโค้ดแรก ต้นลองฟังเลย